โอเคผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาทำคลิปอ่าสรุปนะครับผมอัปเดต patch ใหม่ แปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ นะผมซึ่งก็คือหลายคนน่าจะรู้แล้วแหละนะครับ ว่า collabo มิถุนายนจะอะไรจะมานะผมก็คือหักมุมมากๆเลยนะอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาสรุปคร่าวๆดีกว่านะครับว่าอ่ะอัปเดต แปดจุดหนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยนะมันมีอะไรมาบ้างนะผมเพราะผมก็เพิ่งเลิกเรียนมาแล้วมาอัดคลิปด้วยนะน่าจะลงตอนดึกๆนะผมโอเค ก็เข้ามาก็รับห้าตั๋วไปนะครับผมเป็นตั๋ว ปิดอัปเดตนะชดเชยปิดอัปเดตอะไรประมาณนี้นะผมอันดับแรกเนี่ยนะครับก็คือปรับปรุงระบบและ ยู ไอ เนี่ยอันดับแรกเลยเนี่ยเป็นอ่า stage หลักเนี่ยเป็นบอล stage หลักนะผมก็คือสวยขึ้นเยอะเลยนะครับผมอันเก่าอันเก่าผมจำไม่ได้นะไม่ค่อยได้สังเกตเหมือนกันนะผมแต่ว่าเปลี่ยนใหม่มาเนี่ยโอ้โหสวยมากๆเลยผมไม่ว่าจะเป็นอ่าพวก คำคำคำต่างๆนะผมอ่าก็เดี๋ยวลองไปดูกันได้นะก็อ่าไม่ไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในทางด้านของ stage นะผมก็คือ เวลาเราจะเล่นเนี่ยนะครับก็คืออ่ามีนี่นะมันก็จะมีพวกอ่า item นะผมว่าอ่าเราเอา item ไหนไปบ้างนะผมแล้วก็เผื่อจะเอาเพื่อนคนไหนไปช่วยเนี่ยก็จะบอกนะผมอ่าก็ถ้ายังไม่เลือก item เนี่ยก็อ่า ก็ดูได้นะผมว่าเรายังไม่ได้เลือก item นะอ่าก็สมมุติผมไม่เลือกอ่าไม่เลือกอ่าผมเลือกแค่โล่อันเดียวเนี่ยมันก็จะบอกนะว่าโล่โล่อันเดียวอะไรก็ประมาณนี้นะผมปรับปรุงระบบนะก็น่าจะอ่าดีขึ้นเยอะเลยนะครับผมโอเค สองเนี่ยนะครับก็คือเพิ่มการตั้งค่าของอ่าภาษาอินโดนะครับผมอินโดนีเซียนะครับผมที่เพิ่มเข้ามานะครับผมมีบทบาทแล้วนะครับ ก็คือก็เป็นอ่าที่มีคนเล่นเยอะนะเป็นประเทศที่มีคนเล่น Line Ranger เยอะอยู่นะผมก็คือ Line Ranger ก็เลยอ่าเพิ่มเข้ามาเลยนะผมไม่รู้ว่าก่อนอัปเดตเนี่ยมีอ่าอินโดอยู่หรือเปล่านะครับผมอ่าก็น่าจะเพิ่มมาใหม่อีกหนึ่งภาษานะครับอืมในประมาณนี้แหละนะครับเดี๋ยวอัปเดตครับผมแล้วก็ collabo เนี่ยนะครับ collabo เรื่องหน้าเนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแล้วผมนั่นก็คือเป็น collabo ชาแมนคิงนั่นเองครับผมซึ่งชาแมนคิงเนี่ยนะครับสำหรับอ่าคนที่เล่นไลน์เรนเจอร์เนี่ยยุคก่อนๆอ่าไอคนไม่ดิคนที่อ่ายุคก่อนๆยุคเก้าศูนย์อะไรแบบเนี้ยนะครับก็คือเขาจะรู้จักอ่าเรื่องนี้นะชาแมนคิงนะผมก็คืออ่าชาแมนคิงเนี่ยนะครับก็มี อ่ามาก็ดังนะสมัยก่อนเนี่ยดังมากเลยนะผมติดอ่าเป็นอ่าเรื่องที่ดีสำหรับอ่า สมัยนั้นนะครับผมว่าสมัยนั้นอ่าเด็กอย่างเราคงเกิดไม่ทันหรอกนะผมก็คือมีโย เต๋าหลนริวโนตุเกะโฮโลโฮโฮโลโฮโลอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคก็ ถือว่าเป็นอะไรที่หักมุมพอสมควรเลยนะผมก็คือมันดังนะครับแต่ว่ามันดังนะสมัยก่อนนะสมัยยุคอ่า ยี่สิบสามปีที่แล้วนะนะครับเป็นเรื่องที่ดังดังมากๆเลยนะผมซึ่งอ่าผมก็เกิดไม่ทันหรอกนะผมน่าจะอ่ารุ่นพ่อรุ่นแม่เราจีบกันอยู่น่าจะทันนะครับผมโอเคก็น่าจะประมาณนี้เลยนะครับก็รอชมได้เลยนะผมอ่า collabo อาจจะไม่ดังสำหรับพวกเรานะครับไม่รู้จักนะครับสำหรับพวกเราแต่ว่า skill เนี่ยอาจจะโหดหรือว่าอะไรก็ได้นะเออ skill อาจจะโหดหรือว่าอ่า skill โหดออกแบบตัวละครหล่อเท่ skill สวยอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคก็อาจจะมีความสามารถใหม่ๆมาได้นะครับโอเคก็ในประมาณนี้แหละนะครับผมก็คือ จะพูดยังไงดีอ่ะก็คือคำใบ้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะตรงนะครับแต่คำใบ้ค่อนข้างที่จะตรงนะครับผมแต่ว่ามันมันหักมุมไปเยอะพอสมควรเลยนะครับผมแล้วก็คำใบ้เนี่ยจะออกไปแนว แนวแนวแนวอนิเมะยุคเนี่ยอะนะก็คือเขาเขาไม่ได้ว่าเป็นเรื่องดังในก่อนๆนะครับแต่มันก็หาดูใน Netflix ได้อื่นๆได้นะครับผมต่อเรื่อง Shaman King นะครับผมทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้ได้เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยก็ ถ้า skill มันโหดความสามารถใหม่สำหรับอ่าถ้าเป็นด้านธาตุใบโหดๆธาตุใบแบบอ่าดาม damage ดีดีดีสิบเท่านะครับทะลุอมตะอะไรประมาณนี้นะผมก็น่าจะเอาอยู่นะครับผมเอาแน่นอนแหละนะครับแล้วก็ความสามารถ hyper แบบหนืดแร่ตัดแร่เพิ่มแร่อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับผมโอเคแต่ไม่เอาแบบต้านไต่พลังไต่ไวว่องไวอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับก็ทุกคนเนี่ยคิดเห็นยังไงนะก็สามารถอ่าทัก อ่าอะไรทุกคนคิดเห็นยังไงนะก็คอมเมนต์มาบอกช่องใต้ล่างอ่าข้อช่องคอมเมนต์ได้เลยนะส่วนวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วก็ใครที่อยากอ่าเปิดกาชาเอ็ดเวิร์ดเอ็ดเวิร์ดไปก็เจมืดเนี่ยนะครับสามารถส่งให้ผมเปิดได้เลยนะผมโอเคคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ